งานยิ่งไปใจยิ่งพัง ภาวะ Professionalism Trap กับดักความเป็นมืออาชีพ การเป็นมืออาชีพ เป็นเป้าหมายในการทำงานของใครหลายคน แต่บางครั้งความตั้งใจที่อยากทำให้ทุกอย่างออกมาดีกลายเป็นแรงกดดันที่ตัวเองทนแทบไม่ไหวความรู้สึกนี้เองอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังติดอยู่ในภาวะกับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงาน Professionalism Trap ซึ่งหากปล่อยไว้นานๆ จนปล่อยวางไม่ลงอาจนำไปสู่ความเครียดสะสมและปัญหาสุขภาพจิตในระยะยาว แพทย์หญิงนงนุช สัตกพรหมจิตแพทย์แพทย์ผู้ชำนาญการด้านจิตเวชศูนย์สุขภาพใจโรงพยาบาลวิมุตชวนคนทำงานมาสำรวจใจและปลดล็อกกับดักนี้ไปด้วยกันเพื่อเปลี่ยนความเป็นมืออาชีพให้เป็นพลังบวกไม่ใช่ภาระที่หนักอึ้งอีกต่อไป กับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานภัยเงียบที่ทำลายใจคนทำงาน กับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงาน Professionalism Trap ไม่ใช่โรคทางกายภาพแต่เป็นภาวะทางใจที่คล้ายกับโรคบุคลิกภาพย้ำคิดย้ำทำ Obsessive Compulsive Personality Disorder OCPD มักเกิดขึ้นกับคนที่ให้ความสำคัญกับความสมบูรณ์แบบความเป็นระเบียบและความถูกต้องมากเกินไปรวมถึงผู้ที่ตั้งมาตรฐานกับตัวเองไว้สูงหรือเติบโตมาในครอบครัวที่เน้นความสมบูรณ์แบบอีกทั้งอาจได้รับแรงกดดันจากสังคมที่ทำงานซึ่งมีการแข่งขันสูงปัจจัยเหล่านี้เองที่ค่อยๆพาเราเข้าไปติดกับดักโดยไม่รู้ตัวและรู้สึกว่าตัวเองต้องดีที่สุด ตลอดเวลา เช็คด่วน คุณกำลังติดกับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานอยู่หรือเปล่า แม้ภาวะ Professionalism Trap จะไม่ใช่โรคที่มีแบบวินิจฉัยชัดเจน แต่สามารถสังเกตได้จากพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันได้แก่ 1. การไม่กล้าพูดคำว่า ฉันทำไม่ได้ เพราะกลัวถูกมองว่าไร้ความสามารถ 2. การพยายามวางมาดเข้มแข็งตลอดเวลา เพราะเชื่อว่าความอ่อนแอคือความล้มเหลว 3. ยึดติดว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบจนไม่ยอมรับข้อผิดพลาดใดๆ และ 4. รู้สึกว่าต้องควบคุมอารมณ์และภาพลักษณ์อยู่เสมอจนกลายเป็นภาระใจหากพบว่ามีหลายข้อที่ตรงกับตัวเองอาจถึงเวลาทบทวนว่าความเป็นมืออาชีพที่คุณรักษาไว้ว่ากำลังช่วยสร้างคุณค่า หรือบั่นทอนสุขภาพใจอยู่กันแน่ โรคซึมเศร้าวิตกกังวลภาวะหมดไฟปลายทางของกับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงาน สมองของมนุษย์ทำงานร่วมกันระหว่าง prefrontal cortex ซึ่งควบคุมเหตุผลและการยับยั้งชั่งใจกับ amygdala ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์ความกลัวและความกังวลหากสมดุลระหว่างสองส่วนนี้ถูกรบกวนสมองจะตอบสนองต่อความผิดพลาดแรงเกินจริงจนรู้สึกว่าความล้มเหลวเล็กน้อยคือเรื่องใหญ่ส่งผลให้สมองหลั่งสารกระตุ้นความตึงเครียดซ้ำๆจนระบบควบคุมอารมณ์อ่อนแรงลงในระยะยาวภาวะนี้อาจนำไปสู่โรคซึมเศร้าโรควิตกกังวลและภาวะหมดไฟ Burnout โดยเฉพาะอาชีพที่ต้องรับผิดชอบสูงเช่นบุคลากรทางการแพทย์ผู้บริหารนักวิชาการหรือศิลปิน ที่เผชิญแรงกดดันให้ต้องดีพอตลอดเวลา ดังนั้นหากใครที่พบว่าตัวเองกำลังเผชิญกับภาวะนี้อยู่อยากให้เริ่มดูแลสุขภาพใจตัวเองทันทีเพื่อป้องกันโรคทางจิตใจที่อาจตามมาแพทย์หญิงนงนุช สัตกพรหมกล่าว เมื่อกับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานเริ่มทำร้ายคนรอบข้าง แพทย์หญิงนงนุช สัตกพรหมกล่าวว่ากับดักความเป็นมืออาชีพนอกจากจะทำร้ายตัวเองอาจส่งผลกระทบให้คนรอบข้างได้เช่นกันแบบแรกคือการสร้างบรรยากาศความกดดันเพราะผู้ที่ยึดติดกับความสมบูรณ์แบบมักคาดหวังว่าคนอื่นต้องมีมาตรฐานที่สูงเท่ากับตัวเองทำให้เพื่อนร่วมงานรู้สึกเครียดอึดอัดและเหมือนถูกจับตามองอยู่เสมออีกแบบคือการสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจเพราะการกลัวความผิดพลาดอาจทำให้เกิดนิสัยที่ละเอียดเกินจำเป็นเช่นการเช็คงานซ้ำๆหรือถามคำถามเดิมซ้ำไปซ้ำมาซึ่งแม้จะทำไปด้วยเจตนาที่ดีแต่กลับสร้างความน่ารำคาญให้ คนในทีมโดยไม่รู้ตัว ปลดล็อกกับดักความเป็นมืออาชีพในที่ทำงานด้วยความเข้าใจตนเอง การออกจากกับดักความเป็นมืออาชีพไม่ได้หมายถึงการลดมาตรฐานของตนเองแต่คือการเรียนรู้ที่จะมีสมดุลระหว่างความรับผิดชอบกับความเมตตาต่อตัวเอง เริ่มจากการต้องเข้าใจว่าคุณค่าของเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำเร็จที่สมบูรณ์แบบเท่านั้นแต่ยังอยู่ที่ความพยายามและความตั้งใจด้วยลองเปลี่ยนจากการตั้งเป้าหมายใหญ่ๆที่ไกลเกินเอื้อมมาเป็นการตั้งเป้าหมายที่เหมาะสมกับความสามารถเพราะทุกความสำเร็จที่เกิดขึ้นระหว่างทางจะเป็นสิ่งที่ช่วยเติมเต็มและตอกย้ำว่าเรามีคุณค่าในทุกก้าวที่เดินแพทย์หญิงนงนุช สัตกพรหมเล่าเสริมว่า ก็จากการปรับความคิดแล้วสิ่งที่คนทำงานควรทำควบคู่ไปด้วยคือการทำกิจกรรมผ่อนคลายความเครียดรวมถึงต้องพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายและสร้างสมดุลระหว่างงานและชีวิตส่วนตัว work life balance แต่ถ้ารู้สึกว่าความกดดันมันหนักจนรับไม่ไหวก็อยากให้ลองเข้ามาพูดคุยกับจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเพราะการมาขอคำปรึกษาไม่ได้หมายความว่าเราอ่อนแอแต่เป็นการ